สปอยวันพีชตอนที่ 982 ลูฟี่พบกับ 6 ล่องนภา สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นสปอยด่วนนะครับของมังงะวันพีชตอนที่ 982 นะครับซึ่งผมต้องขอบอกก่อนแล้วกันว่าอันนี้เป็นสปอยด่วนนะครับแล้วก็จะไม่ได้มีความยาวที่มันมากมายซึ่งเดี๋ยวมันจะมีสปอยเต็มๆมาอีกและหากสปอยตัวเต็มมานะครับก็จะมานำเสนออีกหนึ่งครั้งซึ่งแน่นอนแหละครับว่ามันจะมีบางส่วนนะครับพอตัวจริงออกมาเนี่ยอาจจะมีผิดพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้เราต้องไปรุ้นกันอีกทีซึ่งเครดิตนะครับก็จะมาจาก TLK นะครับที่เอามาจาก Red Ron อีกหนึ่งทีนะครับซึ่งจะเป็นสแกนจากเกาหลีนะถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปรับชมว่าสปอยมังงะวันพีชตอนที่ 982 เป็นยังไงและท้ายคลิปนะฮะก็จะมีการถามตอบด้วยเพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งและเราไปรับชมสปอยวันพีชตอนที่ 982 ตัวแรกกันก่อนเลยโดยก่อนหน้านี้ไคโดได้ทำการยื่นข้อเสนอเป็นรางวัลหากใครผู้ใดสามารถนำตัวลูกชายของเขาอย่างยามาโตะมาหาเขาได้แล้วก็เขาผู้นั้นนะฮะจะได้สิทธิ์ในการท้าชิงของ1ใน3ดาวเด่นของกลุ่มโจรสลัด100 ของไคโดและใครผู้นั้นสามารถชนะได้ก็จะขึ้นมาเป็น1ใน3ดาวเด่นแทนแต่ดูเหมือนว่าแบล็กมาเรียเธอจะไม่ได้สนใจในข้อเสนอนี้เลยและเธอไม่ได้ออกไปตามหายามาโตะแต่เธอกลับเลือกที่จะโกงเหล้าแล้วก็อยู่กับไคโดต่อนะฮะโดยไม่สนใจในเรื่องของยามาโตะเลยซึ่งแน่นอนแหละครับว่าในขณะนั้นเองนะครับไคโดกับเจ้าโชกุนโอโรจินะครับก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่นะครับโอ้โหสองคนนี้เนี่ยสายดื่มจริงๆและทันใดนั้นเองนะครับเจ้าคันจูโร่ได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับพร้อมกับนำตัวโมโนสุเกะนะครับมาเป็นตัวประกันให้กับไคโดซะด้วยและทางด้านของคันจูโร่ก็รายงานแหละครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ทางโอโรจิแล้วก็ทางไคโดสั่งไปก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าจะล้มเหลวและก็คงจะบอกนะครับเรื่องที่ว่าเดนจิโร่นะครับทำการหักหลังพวกเขาด้วยแหละครับสำหรับเรื่องนี้แต่ว่าทางด้านไคโดพวกเขายังไม่รู้แหละครับว่าตอนนี้นะครับในโอนิงาชิมะกำลังเกิดเรื่องที่มันปั่นป่วนมากๆแล้วนะครับเนื่องจากว่าคันจูโร่นะครับมันก็บินตรงเลยนะฮะในการมาหาทางด้านของไคโดและแน่นอนแหละครับว่าในตอนที่แล้วได้มีการปรากฏตัวขึ้นของมาโกอิโชและก็เนโกะมามูชิเนโกะมามูชินะครับจึงทำการติดต่อทางภาคสื่อสารนะครับให้เหล่าก้าวปลอกดาบแดงได้ทราบว่าพวกเขาเนี่ยมาถึงที่นี่แล้วซึ่งก้าวปลอกดาบแดงนะครับที่อยู่ในเรือดำน้ำของลอก็คงจะรับทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าพวกเขานะครับได้มาโก้นกฟินิกอดีตมือขวาของกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวนะครับได้มาช่วยเหลือพวกเขาในการก่อกบฏครั้งนี้โดยเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่ทางด้านของฝั่งเดนจิโร่ที่เขานำทัพนะครับของเหล่าซามูไรมาซึ่งเดนจิโร่นะครับเขาก็ได้พบกับซาซากิซึ่งแน่นอนแหละครับว่าใครจำไม่ได้นะครับซาซากินี่ก็คือเป็น1ใน6ล่องนภาซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าซาซากินะครับยังไม่ทราบตัวจริงนะครับของเดนจิโร่และเขายังคิดว่าเดนจิโร่ก็คือเคียวชิโร่อยู่จึงทำให้นะครับเดนจิโร่เอาข้อได้เปรียบตรงนี้แหละครับในการจัดการกับซาซากิไปแต่เขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าสามารถจัดการชนะไปได้หรือแค่เพลี่ยงพล้ำเท่านั้น และเหตุการณ์ก็มีอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับตอนที่พวกอูซบและก็ชอปเปอร์นะครับไปที่ย่านโคมแดงนะครับของทางแบล็กมาเรียซึ่งตอนนั้นพวกเขานะครับก็ได้พบกับบิ๊กมัมซึ่งแน่นอนแหละครับว่าชอปเปอร์ได้ตามองตากับบิ๊กมัมแล้วพวกเขาที่พบบิ๊กมัมนะครับก็ตกใจสุดขีดแล้วก็กำลังหนีนะครับพวกบิ๊กมัมด้วยรถถังและเหตุการณ์ก็ยังมีอีกช่วงหนึ่งนะครับก็คือจะมีอุนติกับเพจวันนะครับ1ใน6ล่องนภาอีกแล้วซึ่ง2คนนี้จะมีความสนิทสนมกันนะครับเหมือนพี่น้องแต่เขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นพี่น้องจริงๆหรือเปล่าเราก็ต้องไปรอนะครับว่าเขาพูดคุยกันว่าจะเป็นหรือไม่ซึ่งทั้งสองคนนะครับก็ทำภารกิจในการตามตัวยามาโตะมาเพราะว่าพวกเขาก็หวังนะครับในการท้าชิงกับ1ใน3ภัยพิบัติเหมือนกันและก็ดูเหมือนว่าอุนตินะครับจะขอเพจวันนะครับขี่หลังซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเพจวันก็ทำการปฏิเสธอุนติเธอโกรธนะครับและทำการรัดคอเพจวันนะครับผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้แบบว่าโกรธแบบจริงจังอ่ะก็คือแบบว่าเป็นการแกล้งกันระหว่างพี่น้องมากกว่าซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองคนนะครับกำลังหยอกล้อกันนั่นเองลูฟี่นะครับก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกเขานะครับแล้วก็สปอยตอนนี้ก็จบไปนะครับซึ่งบอกก่อนว่าอันนี้เป็นสปอยสั้นๆเท่านั้นนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าช่องเรานะครับจะทำสปอยตัวเต็มอีกหนึ่งทีหากมันมีสปอยแบบเต็มๆกว่านี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแล้วกันนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและแน่นอนแหละครับว่านะครับมันเป็นประเพณีของเราอยู่แล้วหากมีสปอยตัวแรกมาและมันมีเวลาเหลือนะครับให้เราทำอะไรแบบนี้อีกผมก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเรามาทำถามตอบกันดีกว่านะครับกับคอมเมนต์แต่ละคนนะครับที่มีการพิมพ์กันมานะครับในช่องของเราซึ่งมันก็จะมีทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะฮะหากสปอยวันพีชมาถ้าอย่างนั้นนะครับเพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด Subscribe และเราไปรับชมกันดีกว่านะครับสำหรับถามตอบท้ายคลิปกันถ้าอย่างนั้นนะฮะเรามาเริ่มต้นที่คำถามแรกกันก่อนเลยของคุณบันเทิงเดียวเอาอันนี้ผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะกรุณาเอาคำว่า fan-made ขึ้นต้นก่อนคำว่าวันพีชภาคพิเศษครับเกือบทำผมเข้าใจผิดคือจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าหลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมหลายช่องจะต้องเอาคำว่า One Piece นะครับขึ้นต้นก่อนเสมอมันเป็น key หลักนะครับในการ search ถึงสมมุติถ้าทุกคนเนี่ยอยากจะพิมพ์คำว่า One Piece หรืออยากจะหาข้อมูลเกี่ยวกับ One Piece นะครับหากเราคำว่า One Piece ขึ้นต้นนะครับมันจะทำให้คนเนี่ยสามารถเจอช่องของเราก่อนนะครับอันนั้นแหละคือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องเอาคำว่า One Piece ขึ้นก่อนส่วนคำว่า fan-made คือจริงๆเนี่ยถ้าหากคุณดูคลิปชัดๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่แล้วหรือว่าในคลิปนะครับทั้งต้นเรื่องหรือว่าตอนท้ายคลิปนะครับผมก็จะบอกอย่างชัดเจนว่าเป็น fan-made นะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้และประกอบกับว่านะครับก็คือทำแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วไงตั้งแต่ตอนที่1ผมกลัวว่าถ้าเปลี่ยนไปเวลาคน search นะครับจะ search ไม่เจอสำหรับซีรีส์นี้ก็เป็นว่าเดี๋ยวจะปรับปรุงนะครับในซีรีส์ต่อๆไปละกันเนาะ คำถามต่อไปนะครับของคุณมิสเตอร์ตอสสกายวอล์กเกอร์เยโดชื่อเท่จังวะ ผมว่าแล้วเพิ่งอ่านมาเห็นเขาว่าโอเด้งเคยอยู่กลุ่มหนวดขาวแล้วผมดูตอนเก่าๆลูกเรือหนวดขาวเคยบอกเอสมาเป็นหัวหน้าหน่วยที่2แล้วผมอ่านภาควาโนะเลยเข้าใจว่าโอเด้งเคยเป็นหัวหน้าหน่วยที่2 555คือถามว่าหัวหน้าหน่วยที่2เนี่ยผมบอกเลยนะเป็นหัวหน้าหน่วยที่อาภัพมากๆใครสังเกตไหมใครเป็นหัวหน้าหน่วยนี้นะครับต้องตายหมดเลยแต่ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะครับหลังจากที่โอเด้งไปแล้วใครไปเป็นหัวหน้าหน่วยรบที่2นะครับและคนก็คือหมายว่าคนที่ก่อนหน้าเอสเนี่ยมันใครว่าหัวหน้าหน่วยรบที่2เขาตายไปแล้วหรือเปล่าหรือว่าเป็นยังไงกันบ้าง คำถามต่อไปของคุณเจดดีสริตพิมพิงดีมากครับอธิบายทุกคลิปว่าไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักเดี๋ยวคนเข้าใจผิดอ่ะก็ผมพยายามอธิบายทุกคลิปนะครับก็คืออยากให้ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงมากกว่านะครับก็คือมันเป็น fan-made นั่นแหละคือผมเชื่อว่าบางคนอาจจะดูวันพีชแล้วเบื่อไงคือแบบวันพีชดูมา 20 ปีนะครับหากเราเนี่ยลองเปลี่ยนรสชาติในการดู fan-made บ้างมันก็ไม่น่าใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับใครชอบก็เสพใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเสพนะครับเรื่องง่ายๆเลย คำถามต่อไปของคุณ PKK จินเบเก่งไหมครับผมไม่เคยเห็นความสามารถของเขาเลยเอาไม่ค่อยเห็นนะครับตัวทีอ่านผิดจินเบเก่งเก่งมากๆเลยครับเขาเป็นถึง7เทพโจรสลัดและความที่เขานะครับแบบว่าสามารถใช้พลังของน้ำทะเลได้จึงสามารถต้านทานนะครับผู้ที่ใช้พลังผลปีศาจได้ดีด้วยเหมือนตอนที่เขาสู้กับเก็กโคโมเรียนั่นแหละครับที่เขาใช้น้ำทะเลของเขานะครับในการจัดการนะครับเจเนอเรลซอมบี้ของโมเรียอันนั้นก็ถือได้ว่าพลังผลปีศาจเก่งนะครับแล้วก็วิชาคาราเต้เงือกของจินเบเองนะครับเรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากๆเลยลูฟี่นะครับได้จินเบมาเป็นลูกเรือนะครับเป็นอะไรที่มัน OP มากๆแล้วนะสำหรับกลุ่มนี้ คำถามต่อไปนะครับของคุณบุสนูชาแนลพี่จะคิดยังไงถ้าโคลาซอนไม่ตายแล้วมันจะเป็นยังไง โคลาซอนเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ผมชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่เสียสละมากๆนะครับผมจำได้ผมอ่านตอนนั้นน่ะก็คือแบบน้ำตาไหลเลยนะอันนี้คือไม่ได้เวอร์นะคือแบบว่าโอ้โหทำไมแบบคนมันรักรอได้ขนาดเนี่ยแล้วแบบว่ายอมตายตอนท้ายอ่ะแล้วช็อตที่ว่าแบบว่ารอเนี่ยก็คือจากไปหาโคลาซอนเนี่ยคือตอนโคลาซอนเจ็บนะครับหรือว่าจะตายเนี่ยเขาใช้พลังผลปีศาจของเขาเพื่อแบบว่าไม่ให้รอนะครับสามารถพูดให้คนอื่นได้ยินนะครับเพื่อปกป้องชีวิตของรอจนวินาทีสุดท้ายแล้วมันยิ่งมาตอกย้ำอีกนะครับตอนที่ว่าเซนโงคูนะครับบอกว่าเนี่ยโคลาซอนเนี่ยก็คือเขารักเหมือนลูกชายแล้วก็ครั้งเดียวที่โคลาซอนโกหกเขาก็คือตอนที่ว่าไปเอาผลโอเปโอเปนะครับในการช่วยเหลือรอโหตอนนั้นผมแบบไอ้เหี้ยแม่งตัวละครแบบโคตรจะเท่เลยแต่แบบไม่น่าตายเลยเสียดายมากๆคำถามต่อไปนะครับของคุณธนพลธนพินเห็นดูพวกบิ๊กมัมอ่ะพอได้ขึ้นมาก็ถูกเตะลงไปซ้ำมา น่าสงสารนะฮะพวกบิ๊กมัมผมบอกเลยแบบเฮ้ยโอซาได้ขึ้นมาแล้วอ่ะพอได้ขึ้นมาเสร็จปั๊บหล่นไปแล้วรอบแรกใช่ไหมรอบ2เขาหล่นอีกนะครับแล้วก็ฮาผมรอดูเวอร์ชันอนิเมะนะครับเพราะว่าเวอร์ชันอนิเมะคงเป็นอะไรที่ฮามากๆเลยนะแต่ละคนแบบหน้าเหวอคือกลุ่มบิ๊กมัมเนี่ยผมว่าเขาพยายามติดตักขานะครับแบบว่าไม่ให้แบบว่าการเป็นพันธมิตรกันของ2คนเนี่ยมาต่อสู้กับพวกลูฟี่นะครับก็คือมันจะดูแบบว่าเวอร์ไปหน่อยนะคือ2กลุ่มของสี่จักรพรรดิมาเจอกันผมว่ามันก็เลยแบบว่าตัดขานะครับให้มาทีหลังเราก็ต้องมารอดูแหละครับว่าจะเป็นอย่างไรก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสปอยวันพีชตอนที่ 982 แล้วก็เป็นนะครับถามตอบท้ายคลิปเพราะใครนะครับอยากให้ถูกคัดเลือกเข้ามานะครับอยู่ในถามตอบนะครับก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับแล้วผมจะทำการสุ่มมานะครับว่าของใครเนี่ยก็มาถามตอบกันนะครับในคลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์มาเยอะๆแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนเรื่องไหนนะครับก็จะทำการคัดสรรแล้วก็ random มาก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณอันนี้ก็สำคัญอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าหากเรามียอด sub เยอะๆยอด sub ไม่ได้ตังค์นะครับแต่ว่ามันเป็นกำลังใจดีๆแล้วกันคุณคิดดูว่าคุณทำ YouTube ทุกวันมีคนติดตามคุณ 200,000 300,000 หรือว่าล้านหนึ่งอย่างเงี้ยคุณจะมีกำลังใจในการทำทุกวันแค่ไหน ผมขอแค่นั้นนะครับไม่ต้อง donate มาให้ผมก็ได้นะครับแค่กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเวลาลงคลิปใหม่ๆนะครับแบบว่าพอลงคลิปใหม่ปั๊บคนดูเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็เป็นกำลังใจดีๆหรือว่าใครมาไลค์ให้ผมเยอะๆอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกดีนะครับตังไม่ได้เว้ยเดี๋ยวได้ความรู้สึกหรือมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ